และนี่นะครับก็คือภาพบรรยากาศของการคัดเลือกน้องๆเยาวชนรุ่นอายุ 9-12 ปี เข้าสู่สังกัด Academy ของสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราเป็นวันที่ 2 นะครับ หลังจากก่อนหน้านี้นะครับวันเสาร์ที่ 19 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ โอ้โห ได้กระแสล้นหลามมากๆเลย มีน้องๆเยาวชนรุ่นอายุ 9-12 ปีนะฮะ เข้ามาทดสอบฝีเท้ากับสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดวันแรกนะครับ ประมาณ 3,000 กว่าคนได้โอ้โห เยอะจริงๆเลยล่ะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือภาพบรรยากาศช่วงเช้าของวันที่ 2 นะครับ ของการรับสมัครทดสอบนักเตะรุ่นอายุ 9-12 ปีเข้าสู่สังกัดสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราในวันอาทิตย์ที่ 20 พฤศจิกายนนะครับ ก็ยังคงได้กระแสตอบรับจากบรรดาน้องๆ เยาวชน แล้วก็ผู้ปกครองอย่างล้นหลามเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาร่วมทดสอบกันราวๆสัก 2,000 คนได้ โอ้โห คุณผู้ชมครับรวมๆ 2 วันที่ผ่านมาเนี่ยมีน้องๆเยาวชนเข้ามาขอทดสอบฝีเท้าเพื่อเข้าสู่สังกัดสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเรารวมแล้ว 5,000 กว่าคนเลยล่ะครับคุณผู้ชม โอ้โห เป็นภาพบรรยากาศที่น่าประทับใจมากๆเลยล่ะครับซึ่งในการทดสอบ 2 วันที่ผ่านมานะครับสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราก็ต้องระดมสตาฟโค้ชชุด Academy ทั้งหมดเลยล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นสตาฟโค้ชรุ่นอายุ 12-13 ปี รุ่นอายุ 15 ปี 17 ปี 19 ปีนะครับมาระดมทีมงานช่วยกันคัดสรรหาน้องๆช้างเผือกเพื่อเข้าสู่สังกัดสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเรานะครับซึ่งทางเมืองทองทีวีเองก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆที่ผ่านการคัดเลือกด่านแรกของสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดใน 2 วันที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าน้องๆคนไหนที่พลาดโอกาสในการเข้าสู่ด่านถัดไปของสโมสรกิเลนผยองของเราในการคัดเลือก Academy รุ่นอายุ 9-12 ปี ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ น้องๆถือว่าได้แสดงความกล้าได้ลองพิสูจน์ได้ทดสอบตัวเองแล้วนะครับในการเดินทางมาคัดเลือกกับสโมสรกิเลนผยองของเราใน 2 วันที่ผ่านมา คุณพ่อคุณแม่ก็อย่าเพิ่งท้อนะครับนำบทเรียนหรือบททดสอบประสบการณ์ต่างๆ กลับไปทบทวนที่บ้านแล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปไม่แน่นะครับในปีหน้าสโมสรกิเลนผยองของเราประกาศรับสมัครใหม่อีกครั้งหนึ่งน้องๆที่ยังอยู่ในเกณฑ์ก็สามารถมาทดสอบได้อีกครั้งนะครับหรือไม่งั้นนะครับถ้าเกิดมีการประกาศรับสมัครในรุ่นอื่นๆอายุอื่นๆนะครับน้องๆก็ยังคงมีโอกาสในการกลับมาสู่สโมสรกิเลนผยองของเราได้อีกครั้งเช่นกันอย่าทิ้งโอกาสความฝันของเรานะครับไม่ได้ที่ SCG เมืองทองยูไนเต็ดไม่เป็นไรนะครับไปทดสอบกับสโมสรต่างๆก่อนและถ้าเกิดอนาคตในวันข้างหน้าน้องๆเป็นนักเตะที่มีคุณภาพขึ้นมาและเข้าตาแมวมองของสโมสรกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดไม่ต้องห่วงครับสโมสรกิเลนผยองของเราจะไปคว้าน้องๆกลับเข้าสู่สังกัด SCG เมืองทองยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ
เมืองทอง ของเรา
ยังไงแล้วในการทดสอบ 2 วันที่ผ่านมานะครับสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดก็ต้องขอขอบคุณความมุ่งมั่นความตั้งใจของน้องๆและผู้ปกครองมากๆนะครับที่เดินทางมาร่วมทดสอบเพื่อเข้ามาเป็นนักเตะในสังกัดสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับแหมต้องบอกว่าบรรยากาศประทับใจแบบสุดๆเลยล่ะครับมีน้องๆที่ตั้งใจและต้องการจะเข้ามาเป็นนักเตะในสังกัดสโมสรกิเลนผยองของเรารวมๆ 5,000 กว่าคนเลยนะครับในการคัดเลือก 2 วันที่ผ่านมาสุดยอดจริงๆเลยล่ะครับ